การออกกำลังกายสำหรับผู้ป่วยระยะพักฟื้นที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อย การฝึกหายใจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปอด ท่าที่หนึ่ง วางมือทั้งสองข้างบริเวณหน้าท้อง สูดลมหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ ให้ท้องป่อง ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ให้ท้องยุบ ทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งเซต ท่าที่สอง วางมือทั้งสองข้างบริเวณชายโครงส่วนล่าง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ให้บริเวณชายโครงส่วนล่างขยายออก ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ให้บริเวณชายโครงส่วนล่างยุบ ทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งเซต การออกกำลังกายบนเตียงสำหรับผู้ป่วยในระยะพักฟื้นที่โรงพยาบาล ท่าที่หนึ่ง ประคองแขนผู้ป่วย ยกแขนขึ้น พร้อมเอาแขนลง ทำสิบครั้ง ท่าที่สอง ประคองแขนผู้ป่วย กางแขนออก แล้วหุบแขนลง ทำสิบครั้ง ท่าที่สาม งอศอกผู้ป่วยเข้าหาลำตัว แล้วเหยียดแขนตรง ทำสิบครั้ง ท่าที่สี่ คว่ำมือ หงายมือ ทำสิบครั้ง ท่าที่ห้า บริหารมือกำมือ พร้อมกางมือออก ทำสิบครั้ง ท่าที่หก ประคองขาผู้ป่วย งอเข่า งอสะโพก แล้วเหยียดออก ทำสิบครั้ง ท่าที่เจ็ด กางขาผู้ป่วยออกด้านข้าง แล้วหุบเข้า ทำสิบครั้ง ท่าที่แปด ยกขาผู้ป่วยขึ้นตรง แล้วเอาลง ทำสิบครั้ง ท่าที่เก้า กระดกข้อเท้าขึ้น ถีบปลายเท้าลง ทำสิบครั้ง ท่าที่สิบ หมุนข้อเท้าเป็นวงกลม ทำสิบครั้ง เมื่อทำครบสิบท่าแล้ว สลับทำอีกข้างหนึ่ง หากผู้ป่วยอาการดีขึ้น สามารถออกแรงได้ด้วยตนเอง แนะนำให้ช่วยออกแรงร่วมด้วยจะทำให้ร่างกายฟื้นตัวดียิ่งขึ้น